สวัสดีครับ ผมขอมอบเพลงนี้นะครับ ให้กับใครหลายคนนะครับ ที่กำลังจะแต่งงานนะครับผม ผมก็อยากจะบอกว่างานแต่งงานนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเลิศหรูอะไรหรอกครับ ขอแค่เราสองคนรักกันก็พอครับผม โอเคครับ ไปฟังเพลงนี้ครับ งานแต่งคนจนครับผม โอเคครับ ขอบคุณที่ยังฮักกัน ขอบคุณที่ยังบ่ลืมในสัญญา ขอบคุณที่ยังฮักษาหัวใจของอ้าย โอ้ โดนแล้วเนาะที่เฮาเป็นแฟนกัน แต่อ้ายนั้นก็ทันได้มีอิหยังเลย ผ่านฮ้อนผ่านหนาวกับเรื่องราวที่คุ้นเคย จนมาฮอดมื้อลงเอยได้แต่งงานกัน ถึงบ่มีเงินทองของมันเป็นแสนเป็นล้าน ถึงบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โต บ่ได้ใส่ชุดโก้หรูหรา แต่บ่สำคัญ แต่เฮาฮักกันของหัวใจ ขอฟ้าดินเป็นพยานคู่ของสองเฮา ขอผู้เฒ่าคู่แม่ผูกแขนก่อนไข ฝันลับเจ้ากับอ้ายสองคน งานแต่งคนจนก็มีแต่ฮอยยิ้มปนน้ำตา โดนแล้วเนาะที่เฮาเป็นแฟนกัน แต่อ้ายนั้นก็ทันได้มีอิหยังเลย ผ่านฮ้อนผ่านหนาวกับเรื่องราวที่คุ้นเคย จนมาฮอดที่ลงเอยได้แต่งงานกัน มีเงินทองของมันเป็นแสนเป็นล้าน ถึงบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โต บ่ได้ใส่ชุดโก้หรูหรา แต่บ่สำคัญก็เฮารักกันของหัวใจ ขอฟ้าดินเป็นพยานคู่ของสองเฮา ขอผู้เฒ่าพ่อแม่ผูกแขนก่อนไข สู่ขวัญรับเจ้ากับอ้ายสองคน งานแต่งคนจน ก็มีแต่ฮอยยิ้มปนน้ำตา แต่งคนจน มีแต่ฮอยยิ้มฝนน้ำตา ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม